เบิ่งดูพี่น้องงามอวยรวยเลย เข้าใจบ่น้องามอวยรวยนี่เป็นจังได
แม่ค้าหรือค่ะ
คามันเป็นจังไดงามอวยรวยครับ หาคำตอบเอาเด้อผู้ใดบ่รู้จักคำว่างามอวยรวยเป็นจังไดครับอันนี้นอคา ครับสวัสดีพี่น้องพ้อกันยามมื้อเช้าครับกับพิเชษฐ แฟมิลี่ ในที่พามาเบิงผลผลิตมื้อแรกครับ แม่ครัวเพิ่นกำลัง เป็นทั้งแม่ครัวเป็นทั้งแม่ค้าครับ ได้หมดเป็นทั้งแม่บ้าน ชาวนากับแมนเกษตรกับแมน ครับกำลังเก็บนอคาพี่น้อง ครับกำลังตัดนอคาเก็บนอคานะครับ เริ่ม ออกผลผลิตมื้อแรกครับ เพิ่นว่ากำลังแต่งโตก่อนเพิ่นว่า แต่งโตบ่คักปานใด <laughs> บ่เป็นหยังครับนะครับพี่น้อง หัวคาอ่อนๆนะครับอันนี้คือเพิ่นกำลังเก็บเนาะ ก็สิเก็บไป บ่แม่นไปล่องนะครับเก็บไปขายครับ หน่อคากำลังออกนะครับแล้วก็สิเก็บ ผักขาพร้อม เมื่อแล้วบ่อันนี้ โอ้ พอดีข้าแต่ หดสวนอยู่พี่น้องก็เลยบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นเก็บแต่ที่แรกครับ เพิ่นก็สิ ทยอยเก็บอยู่แล้วก็สิเหลือ พวกราคาผักขายังบ่ได้เก็บครับเดี๋ยวสิเก็บผักขา ต่อ นับมื้อนี้เลยมื้อนี้เป็นวันแรก ผลผลิต ออกสู่ตลาด ไปเสิร์ฟมัน ไปเสิร์ฟครับ นอคาอ่อน กับยอด ผักขาเนาะ ก็ โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ชนะแต่สีมา หาแนวกบครับสู่ไก่บ่ได้ ไก่เคลีย ไก่เคลียหลายครับถ้าว่านอคาก็งามงาม บ่รู้เพิ่นขายยังไงบุนี่ป้าเมา นี่ครับ นอคา เก็บ ขายเป็นกำบ่ ครับนี่กำลังแตกยอดแตกหยัง ครับ ครับพ่อ ได้ เก็บกินเก็บขายอยู่พี่น้อง นะครับ อ๋อเพิ่นเอามีดตัดเอาจังซี่เนาะ ว่ามัน เอาเสียมขุดเอาหัวมันเลย
ขุดก็ได้ขายเทื่อเดียวเท่านั้นแหละเทื่อสองบ่ได้ขายเด้
เอาติ อ๋อ
นี่แต่นี่นอนก็ขึ้นไปนี่เห็นบ่ครับแกเอานอนนี่ก็สิขึ้นมาบัดที่นี่
เอา ตัดขายซ้ำนั่นวันเถอะ นี่คือวิธีตัดพี่น้องบ่แม่นว่ากลนเอาหมดหัว
วนมาบดขายเทื่อเดียว
โอ้มันบ่ขึ้นอีก
ตายเบิด
ครับเอามีดแซะแซะเอา ครับนอคาเนาะ นะครับวิธี เอามีด มาตัดแล้วก็ดึงเอานอมันครับไปล้างอ่ะเดี๋ยว จักหน่อยเบิ่งกันนะครับว่าสิได้ จักกำเนาะเพิ่นมัดกำจังใดนะครับเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่ง เพิ่นเก็บนอคาเสร็จแล้วเพิ่นก็สิไป เก็บ ผักขาครับยอดผักขา เดี๋ยว ไปเบิ่งตัดยอดผักขาตัดยอด ผักขาแล้วก็เก็บ ยอดคาแล้วสิได้จักกำนะครับ ผลผลิตสิเป็นจังใดเดี๋ยว ติดตามกันต่อไปครับ ฮะ
โทรไปหาเพิ่น
ก็สิโทรก็ค่อยโทร <laughs> มันยากดอกโทร <laughs> ครับพี่น้อง ปัจที่นี่ให้เบิ่งครับยอด ผักขา งามงามอวบอวบครับนี่แหละผลผลิตมือแรก ครับนำออกสู่ตลาด ก่อนหน้านี้มีแต่เก็บกินครับ วิธีตัดวิธีเก็บเพื่อนว่า เอามีดตัดเอา
ใจมาเลย
อย่า
กันไก่
อ๋อเอามีดตัดเอา
ตัดก็ได้กันไก่ก็ได้
ถ้าดึงขวดมันยังเสียปะมันจะบ่นี่บ่ มันสีไหนมันบ่เกิดบ่หรือยังไงมันบ่งอกต่อบ่
มันกัดรีไปเลยเนี่ยรีออกเลย
อ๋อ
รีออกเลย
อืม
มันก็บ่แตกออกมาดิมันก็ตายไปเลยดิ
ครับ อ๋ออันจุ่มมันกับบ่แตกออกอีกวันเถาะ ซุมนี้มันก็สิปงยอด
เขาปาดนี่ เขาปาดนี่มันก็แตกนี่
เออ
ปาดนี่มันก็แตกนี่
เออ
เท่านี้ก็มันก็ออกเบิดมันบ่ล่ะนี่
อ๋อมันมองหันมันก็สิบ่งอกต่อวันเถาะบ่ปงต่อครับอันนี้คือยอดผักขาครับพี่น้อง กำลังเก็บเนาะ มื้อนี้ก็สิมี ข่าอ่อนๆครับ ถ้าเป็นต้มใส่ไก่ต้มใส่อหย่างนะต้มปลาโอ้คักครับพี่น้อง เอาไปหนึ่งกินกับแก้วกับแซ่บว่าสั่นนางเอกเพิ่นว่า ครับนี่ครับยอดผักขาครับอวบๆอันนี้ประมาณ 3 อาทิตย์ครับหลังจากที่มาตัดกิ่งนะครับ ประมาณ3 อาทิตย์นี่นะครับแล้วก็ได้น้ำ ตลอดเนาะหดน้ำ2 มื้อ 3 มื้อหดเทื่อนึงครับแต่ว่าหดเปียกๆครับ ก็เลยยอดเพิ่นก็งามครับก็ได้ผลผลิต มื้อแรก นะครับว่าสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดกะ เดี๋ยว คอยติดตามกันครับแต่ว่า วิธีเจ็บ เป็นเคล็ดลับก็คือเพิ่นว่าอย่าดึง อย่าหักแหนงมันออกเอาบ่แม่น ยอดมันออกครับตัดเอามีดตัด ให้มันเหลือ โค่นมันจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง พอเวลานั้นมัน ก็สิได้ปงออกอีกเนาะเนี่ยให้ตัดแบบนี้ครับ ให้ตัดมันเหลือแบบนี้บ่แม่นถ้าดึงโค่นตรงนี้ออกนะครับ มันก็สิบ่งอกอีกว่าซั่น ก็เลยเป็น เคล็ดบ่ลับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่า วิธีเก็บ ยอดผักขา ที่เก็บแบบใดให้มันแตกยอดแตกหยังอีก เนาะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันครับ ว่าสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดเนาะ องครักษ์ก็ได้ตามตลอดเลยครับ เจ้าชายน้อย
สวัสดีจ้าได้หยัง สวัสดีครับได้หยัง
<laughs> ชายน้อยหวัดดีครับนะครับ
สวัสดีครับป้าลุง
หวัดดีครับในเร็ว โอ้ย สำบายปานหมา
หมูปิ้ง หมูปิ้ง สวัสดีป้าลุง
<laughs> สำบายปานหมาบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย ครับมีหน้าที่อย่างเดียวกินแล้วก็เฮา ครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันครับช่วงที่ว่าล่างแล้ว มัดแล้วสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดเนาะเดี๋ยวติดตามกันครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงครับพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องงามอวยรวยเลย เข้าใจบ่เนาะงามอวยรวยนี่เป็นอะไร
แม่ค่ะหรือค่ะ
คา เป็นจังไดงามอวยรวยครับ หาคำตอบเอาเด้อผู้ใดบ่รู้จักคำว่างามอวยรวยเป็นจังไดครับอันนี้นอคา เพิ่นกำลัง
อ่อนอวยรวย
โอ้อ่อนอวยรวยบ่งามอวยรวยโอ้คนเว้าก็เว้าผิดตัวซะเนาะ นี่ครับนอคาเก็บมือแรกครับลองเก็บเบิ่ง ครับโอ้เป็นตะต้มแซ่บอยู่นะครับ อันนี้นอคา
อ่อนอวบอวบ
อ่อนอวบบวม อัน
แต่ผู้ขุดคาเนี่ย
ผักขา บ้านเฮาครับกะเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยกำละ10 บาท เป็นตาสะอ่อนบ่ครับ
เอาไปขายชลบุรีกับ20
นั่นฮะ
บาท
ได้40 บาทครับพี่น้องกำนี่ เก็บเช้านี่
มันออกใหม่มันออกใหม่
ค่ะ ออกไหมครับได้40 บาทนะครับ คันขายเหมือดกำละ10 บาทประเทศกำละ10 บาทนี่แหละครับบ้านเฮา อย่าไปคิดอีหยังหลายอย่าไปหวังรวยครับ กะพ่อ
ขายเบิดก็พอแล้ว
ขายกะขายแจกพี่น้องไปกะแจกกินครับอัน10 บาทก็ถือว่ามาไว้เป็นค่าน้ำชงน้ำแข็งเนาะ โอ้ยนางเอกกอดเสาแล้วครับอ้าวยังไงแล้วขอบคุณ FC สุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามในเด้อต้องการท่านผู้ชมติดตาม 1,000 คนครับขอบคุณสำหรับเช้านี้ครับ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนไปแล้วครับพิเชษแฟมิลี่
สดๆจากสวนเด้อจ้า
<laughs> หวัดดีครับสวนยายเมาครับ
สวนยายเมา สบายดี